นี่คือสิ่งที่น่าผิดหวังจากตลอด 6 วันที่มีการเปิดเผยสารคดีต่อเกี่ยวกับคุณปวีณเราไม่เห็นความรับผิดชอบอะไรเลยของรัฐบาลนี้ สิ่งที่เราเห็นมีอย่างเดียวคือรัฐบาลนี้สนใจแต่เรื่องของตัวเอง สนใจแต่ความมั่นคงของตัวเอง โดยไม่สนว่าภาพลักษณ์หน้าตาและสิ่งที่เกิดขึ้นต่อข้าราชการน้ำดีเนี่ยจะเป็นอย่างไร
คุณคิดว่าผมเนี่ยนะจะมีผลประโยชน์อะไรหรือ คุณคิดว่านายกรัฐมนตรีจะมีประโยชน์ เป็นคนทุจริตหรือเปล่า เคยมีไหม ผมอย่าไปให้ชาติมากนะ
เรื่องของกรณีที่มีการค้ามนุษย์และมีการ สัมภาษณ์เป็นสารคดีนะครับกรณีที่คุณปวีณซึ่งลี้ภัยอยู่ที่ออสเตรเลีย หลังจากมีการเปิดเผยในเรื่องของสารคดีที่ออกมาผ่านช่องทางของอัลจาซีราซึ่งเป็นสำนักข่าวระดับโลก เราเห็นปฏิกิริยาของรัฐบาลนี้ส่วนมากปฏิกิริยาที่ออกมาชัดเจนว่า ให้คุณปวีณกลับมา หรือไม่ก็ให้คุณปวีณออกมาเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมต่อไปเราไม่เห็นความรับผิดชอบอะไรเลย กับการที่นายตำรวจที่เป็นเจ้าของคดีสำคัญของประเทศ ที่ทำให้ประเทศนี้นะครับสามารถที่จะเลื่อนเทียร์นะครับหรืออันดับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยอยู่อันดับที่ต่ำมากเนี่ยขึ้นสู่อันดับลำดับที่ เรียกว่าอีกนิดนึงก็สูงที่สุดแล้วแต่คนคนนี้กลับต้องลี้ภัยไปเป็นแรงงานทำเบาะรถยนต์อยู่ที่ประเทศออสเตรเลียในช่วงเวลาที่เรียกว่ากำลังจะอีกไม่นานก็กำลังจะเกษียณอยู่แล้วแล้วสิ่งที่รัฐบาลชี้แจงก็มีแค่อยู่อย่างเดียวก็คือก็ให้คุณปวีณเปิดเผยข้อมูลต่อไปสรุปว่าเราจะมีรัฐบาลนี้ไปทำไม ถ้าในท้ายที่สุด เราต้องให้คนที่เป็นผู้ลี้ภัยทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวของเขาเอง จนถึงวันนี้ผ่านมา6วันนะครับคำตอบของรัฐบาลก็ต้องยอมรับว่าน่าผิดหวังต่อทั้งผมต่อทั้งพรรคก้าวไกลและคนที่สนใจต่อประเด็นดังกล่าว คำถามที่สำคัญเราอาจจะเริ่มจาก2คำถามนะครับแล้วผมก็มีหลักฐานเพิ่มเติมอยู่อย่างหนึ่งที่ผมเพิ่งได้มา ในวันที่มีการประชุมกตล.ที่มีการย้าย คุณปวีณไปอยู่ที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ในวันนั้นที่มีการลงมติ พลเอกประวิตร อยู่ในห้องประชุมพลเอกประวิตร ซึ่งกำกับดูแลตำรวจณเวลานั้นเข้าประชุมด้วยตัวเอง ผมมีบันทึกการประชุมกตล.นั่นหมายความว่าพลเอกประวิตรรู้อยู่แก่ใจว่าสิ่งที่กำลังทำคืออะไรทำไมท่านถึงต้องส่ง นายตำรวจที่มีคุณูปการ ในการแก้ปัญหาเรื่องของการค้ามนุษย์จับข้าราชการ ที่คอร์รัปชันทำไมถึงย้ายเขาไปอยู่ในสถานที่ที่ เรียกได้ว่าอาจจะเป็นภยันตรายต่อชีวิตของคุณปวีณ เรื่องนี้เรายังไม่เคยได้รับคำตอบอะไรเลย ได้รับคำตอบจากอดีตผบ.ตร.ท่านหนึ่งแค่เพียงว่าเขาอยากได้ตำแหน่งที่สูงขึ้น พอไม่ได้ ก็ไม่พอใจ แต่ถามว่าไอ้ความไม่พอใจเนี่ยมันจะทำให้ถึงขนาดเขาต้องกลายเป็นผู้ลี้ภัย กลายเป็นแรงงานทำเบาะเลยหรือมันสมเหตุสมผลหรือไม่ นี่คือสิ่งที่น่าผิดหวัง จากตลอด 6 วันที่มีการเปิดเผยสารคดีต่อเกี่ยวกับคุณปวีณ เราไม่เห็นความรับผิดชอบอะไรเลยของรัฐบาลนี้ สิ่งที่เราเห็นมีอย่างเดียวคือรัฐบาลนี้สนใจแต่เรื่องของตัวเอง สนใจแต่ความมั่นคงของตัวเอง โดยไม่สนว่าภาพลักษณ์หน้าตาและสิ่งที่เกิดขึ้นต่อข้าราชการน้ำดีเนี่ย จะเป็นอย่างไร
กำชับเป็นพิเศษคะช่วงนี้มีคดีหลายคดีที่
อ๋อกำชับอยู่แล้วเมื่อกี้ผมก็ขอบคุณคดีมันมีเยอะนะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือจะต้อง ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วกันนะระมัดระวังตัวเอง แล้วก็วันนี้ก็เตือนเรื่องประมวลกฎหมายเรื่องคุณธรรมจริยธรรมเข้าไปอีกนะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังทุก ขั้นตอนนั่นแหละแล้วก็ให้ปรับปรุงในเรื่องการทำงานการทำสำนวนการทำต่างๆซึ่งก็ได้สั่งการมาตลอดอยู่แล้วนะให้ความเป็นธรรมให้เกิดการยอมรับ ที่การยอมรับเนี่ยมันก็ต้องพูดถึงเรื่องของ การจัดการทำสำนวนเนี่ยมันขึ้นอยู่หลายอย่างด้วยกันใช่ไหมทั้งพยานบุคคล วัตถุพยานใช่ไหมวันนี้เราก็มีกล้องเกิ้งมีเทคโนโลยีสมัยใหม่อะไรเยอะแยะไปหมดนะ
คดีของค้ามนุษย์นะครับที่มีคุณรังสิมันต์โรมเขาเสนอให้มีการตั้งคณะกรรมการสอบแล้วก็ให้พักงานพลเอกประวิตรด้วยครับ
เดี๋ยวให้ตำรวจเขาชี้แจงเขาแล้วกันนะชี้แจงกันนะ ก็ผมคิดว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะเราจัดการ คุณคิดว่าผมเนี่ยนะจะมีผลประโยชน์อะไรหรือคุณคิดว่านายกรัฐมนตรีจะมีประโยชน์ เป็นคนทุจริตหรือเปล่า เคยมีไหม นี่จะไปให้คาดมากนะ